กะเพราทศกัณฐ์จะเน้นเรื่องวัตถุดิบเน้นเรื่องปริมาณให้ลูกค้าอิ่มใส่แต่ใบกะเพราอย่างเดียวรสชาติของกะเพราแท้ๆเลยครับจุดเด่นจะอยู่ที่ลูกค้าสามารถเลือกปริมาณเพิ่มเนื้อสัตว์เพิ่ม option ท็อปปิ้งเสริมได้เมนูเด็ดของร้านกะเพราทศกัณฐ์จะเป็นซุปกะเพราหมูตุ๋นรสจัดจ้านเผ็ดเปรี้ยวลูกค้าติดใจสั่งตามพี่ถ้าไม่ดีเรียกพระรามมาถล่มร้านได้เลยครับผม ผมชื่อตั้มเป็นเจ้าของร้านกะเพราทศกัณฐ์สาขาตลาดพลูครับกะเพราทศกัณฐ์ก็คือเปรียบเสมือนผมเป็นคนผัดแล้วมีหลายมือสามารถทำได้หลายๆอย่างหลายๆเมนูพร้อมกันในคราวเดียวกันเปิดมาประมาณเกือบสี่เดือนแล้วครับ กะเพราทศกัณฐ์จะเน้นเรื่องวัตถุดิบสองก็จะเน้นเรื่องรสชาติสามก็จะเน้นเรื่องปริมาณให้ลูกค้าอิ่มผมเป็นคนคิดสูตรเองตั้งแต่แรกเลยจะเป็นใส่แต่ใบกะเพราอย่างเดียวจะไม่ใส่ผักชนิดอื่นเสริมจุดเด่นจะอยู่ที่ลูกค้าสามารถเลือกระดับความเผ็ดได้เพิ่มปริมาณเพิ่มเนื้อสัตว์เพิ่ม option ท็อปปิ้งเสริมได้รสชาติเผ็ดจัดจ้านเลยครับถึงรสชาติของกะเพราแท้ๆเลยครับราคาในแอปจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณหกสิบห้าบาทครับ เมนูเด็ดของร้านกะเพราทศกัณฐ์ที่ลูกค้าสั่งมาเป็นอันดับหนึ่งจะเป็นกะเพราหมูสับไข่ปี้กะเพราผัดแบบแห้งๆแล้วก็จะมีไข่ปี้คล้ายๆแบบไข่ข้นเมนูที่สองก็จะเป็นหมูกรอบผัดพริกเกลือหมูกรอบเราจะทอดสดใหม่วันต่อวันแล้วเราก็จะใช้กระเทียมเจียวแบบที่ว่าทอดใหม่ทุกวันมาผสมผสานกับสูตรของทางร้านเมนูที่สามจะเป็น ไข่เจียวสูตรโบราณไข่เจียวผสมใบโหระพาอันดับที่สี่จะเป็นกะเพราเนื้อสับไข่ปี้เนื้อเราจะใช้เนื้อบดเกรด เอ ติดมันน้อยจะใช้ซอสของทางร้านโดยเฉพาะแล้วก็จะเป็นซุปกะเพราหมูตุ๋นคล้ายๆแบบซุปต้มเล้งรสจัดจ้านเผ็ดเปรี้ยวใส่ใบกะเพรามันจะหอมกลิ่นใบกะเพรามากเลยครับเป็นสูตรของทางร้านเลยครับหมูตุ๋นเราจะตุ๋นประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงครับเพื่อให้หมูนุ่มไม่เหนียวลูกค้ากินแล้วบอกว่ารสเผ็ดจัดจ้านถึงลูกค้าติดใจสั่งตามพี่ถ้าไม่ดีเรียกพระรามมาถล่มร้านได้เลยครับผม